ทางด้านของอดีตนายกรัฐมนตรีสมชายวงศ์สวัสดิ์ครับก็เรียกร้องให้คณะกรรมการการเลือกตั้งจัดการเลือกตั้งให้แล้วเสร็จโดยเร็วเพราะมีอำนาจทุกอย่างขณะที่ย้ำว่าต้องมีการฉีกรัฐธรรมนูญก่อนจึงจะสามารถมีนายกคนกลางได้ครับขณะที่สุญญากาศทางการเมืองก็ไม่มีจริงเพราะรัฐมนตรีสามารถเข้ามารักษาการได้จนถึงคนสุดท้ายครับ เช้าวันนี้นายสมชายวงศ์สวัสดิ์อดีตนายกรัฐมนตรีได้แสดงความคิดเห็นต่อการทำหน้าที่ของคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ในรายการ Wake Up Thailand ว่า กกต.ควรเร่งจัดการเลือกตั้งให้แล้วเสร็จโดยเร็วตามหน้าที่ของตัวเองและมีอำนาจทุกอย่างตามที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญซึ่งมีอำนาจทุกอย่างในการจัดการเลือกตั้ง ไม่มีสิทธิ์เชื่อหรือไม่เชื่อว่าการเลือกตั้งเป็นทางออกซึ่งต้องเร่งจัดการแก้ไขปัญหาไม่ใช่รอให้ปัญหาหยุดก่อนและควรจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรให้แล้วเสร็จพร้อมกับการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาในวันที่ 30 มีนาคมนี้เพื่อเป็นการประหยัดงบประมาณประชาชนไม่ต้องเดินทางมาลงคะแนนหลายครั้ง อดีตนายกรัฐมนตรีสมชายกล่าวอีกนะครับว่าโดยส่วนตัวเชื่อว่ากกต.ทั้งหมดซึ่งเป็นชุดใหม่ตั้งใจจะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดและไม่อยากเอาชื่อเสียงที่มีอยู่มาทิ้งไว้กับการทำหน้าที่จัดการเลือกตั้งครั้งแรกเช่นกัน ส่วนในเรื่องของนายกพระราชทานตามมาตรา 7 ก็ไม่มีกฎหมายรองรับจะมีได้ทางเดียวคือต้องฉีกรัฐธรรมนูญก่อน ขณะที่เรื่องของภาวะสุญญากาศทางการเมืองก็เป็นไปไม่ได้เช่นกัน หากมีการชี้มูลออกมาว่านายกรัฐมนตรีมีความผิดและต้องออกจากตำแหน่งก็จะมีรัฐมนตรีคนอื่นขึ้นมาทำหน้าที่รักษาการต่อไปและสามารถรักษาการได้จนถึงรัฐมนตรีคนสุดท้ายครับ